เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติ นิรันดร์คอนโด ซอยสุขุมวิท 93 ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขึ้น ณ ลานกิจกรรมนิรันดร์คอนโด ซอยสุขุมวิท 93 เพื่อให้เด็กๆได้สนุกสนาน และยังมีการจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่ม ให้เด็กๆได้ดื่มกินกันอีกด้วย ซึ่งในปีนี้บริษัท Happy Home Cable TV ได้นำของเล่นและลูกโป่งมาแจกและจัดเกมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่น เป็นการฝึกทักษะให้น้องๆได้คิด และเล่นสนุกไปกับวันเด็กในปีนี้กันอีกด้วย
อย่างนี้ โอเคแล้วเอาได้เอาผ่านที่นี่ จะมีคอนโดทั้งหมดประมาณสัก 3,000 กว่าห้องฉะนั้นก็จะมีเด็กค่อนข้างเยอะนะครับแล้วทุกปีเราก็จะมีงานที่นี่คือ2ครั้งนะครับบางทีเราก็จัดตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งแล้วก็9ชั้นที่หนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณ ทาง Happy Home จริงๆนะครับว่าก่อนที่เราจะมีงานในช่วงเย็นจะมีร้องรำเต้นอะไรพวกนี้ ก็จะมี Happy Home เนี่ยทุกปีแหละ ที่มาช่วยเราทำกิจกรรมนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเขาบอกเด็กฉลาดชาติเจริญขอให้เด็กเป็นเด็กดีพื้นฐานของเด็กที่จะเป็นคนดีเนี่ยหนึ่งความกตัญญูนี่มาก่อนคือเด็กเนี่ยเกิดเป็นเด็กต้องกตัญญู โอเคโอ้อาผ่านโอเคมันเก่งไม่เก่งเหมือนแม่มันเลย <laughs> เอาโอเค